เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นบอกชัดๆ เงินซื้อบ้านใหม่คือเงินใคร เคลียร์แบบไม่ต้องถามซ้ำ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เคลียร์กันชัดๆ เงินที่ซื้อบ้านใหม่คือเงินใคร เอาให้จบไม่ต้องถามซ้ำ เพราะมันเป็นแบบนี้ เป็นคู่ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็มีแฟนๆ คอยเกาะติดให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามีนายตำรวจหนุ่มยิวฉัตรมงคล ซึ่งงานนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2564 สาวเจนนี่ก็เพิ่งจะออกมาอวดโฉนดบ้านหลังใหม่ในกรุงเทพ ที่ตั้งใจซื้อให้ลูกสาวคนแรกที่กำลังจะเกิด พร้อมบอกว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นในชีวิต ขณะที่ต่อมาในคืนวันเดียวกัน สาวเจนนี่ก็มีการไลฟ์เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ โดยในช่วงท้ายคลิปซึ่งมีหนุ่มยิวเข้ามาร่วมด้วยนั้น ปรากฏว่าก็ได้มีแฟนๆ หลายคนแสดงความสงสัย ว่าเงินที่ใช้ซื้อบ้านหลังใหม่นั้นคือเงินของใคร งานนี้เจนนี่จึงได้ขอตอบชัดๆ เอาให้เคลียร์ๆไปว่า ไม่ต้องถามนะคะว่าเงินใครซื้อ เงินยิวก็คือเงินเจนนี่ทำงานมาทุกบาททุกสตางค์ให้เจนนี่หมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซื้ออะไรมันก็คือตังของเจนนี่ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ